There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้ฉลองครบรอบ 7.5 ปี ตามล่าเอ็ดเวิร์ดบินหรือว่าไอโบบินนั่นเองนะครับผมใน ID คริโตหรือว่า ID เอเนจิเกิลผมนั่นเองนะครับผมก็จะมาเปิดใน ตู้กาชา 7.5 ปีนั่นแหละครับ ก็แบบว่ามี 100 ใบนะครับผมทั้งหมด 100 ใบเลยนะ เปิดได้ 10 รอบนะครับผมลุ้นเอาเอ็ดเวิร์ดเกราะจักรกลนะครับผมก็ต้องการมากๆเลยนะครับ ก็ อยากได้มากๆเพราะว่า ID นี้เนี่ยยังไม่ได้ตัวบินนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ตัวบิน ผมอาจจะเปลี่ยนสไตล์ในการเล่นเป็นทีมภาคพื้นแข็งๆ แล้วก็ปั้นไอโบบิน max ไปป่วนใน PVP ครับ แล้วก็ตีป้อมเพราะว่าสายพลังผมมีอยู่ 5 ตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีอยู่ 5 ตัวเลยนะครับผมคือแบบ คือผมอาจจะเล่นสไตล์แบบว่าเอาไอโบบินเนี่ยมาตีไปตีป้อมมีบินไปตีป้อมครับผมแล้วก็เอาตัวว่าพื้นน่ะยันไว้ไม่ให้ทีมศัตรูเนี่ยเข้ามาตีป้อมเราได้ครับ แล้วก็สุ่มทีมที่แบบว่าไม่มีตัวกันบินแล้วก็ไปตีครับผม คือถ้าเกิดว่าถ้าได้ไอโบบินแล้วก็ผมทำแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ผมมีอามาแม็กแถมยืนก็ดีด้วยนะครับ บอกเลยว่าสบายๆเลยนะครับผมไต่หลีกได้น่าจะยืนได้เพชร1เพชร2เลยแหละ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับ คือแบบต้องการมากๆเลยนะครับผมสำหรับเอ็ดเวิร์ดบินมา ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมก็พวกโอกาสเกียร์จันทาก็ยังไม่มานะครับผมแล้วก็มีตู้ท่าแสงอยู่ผมเปิดแล้วมันไม่ได้คือผมเปิดผมก็ไม่อยากเปิดครับ เพราะว่าผมเอาตั๋วไปเปิดตัวพี่เอาธาตุมืดดีกว่าเผื่อมาได้ตัวดีๆอย่างเช่นโคนิวเจ้าสล็อตเผื่อโคนิวเจ้าสล็อตเนี่ยมันจะเอากลับมาขายหรือว่าเอามาลงตู้พิกอัพธาตุมืดครับหรืออาจจะเป็นเจมมืดก็ได้คืออยากให้มันมาครับผมจริงๆ ส่วนตอนนี้ผมขอลุ้นเอาเอ็ดเวิร์ดบินก่อนละกันนะครับผม ผมได้ดองตั๋วกาชาในการสุ่มกาชาปกติเนี่ยประมาณกี่ ID อะถ้านับไม่ผิดนะครับประมาณ5 ID ได้นะครับ 5-6 ID ได้พูดง่ายๆนะครับโอ้โหโคนี่แต่ว่าผมได้หลายตัวมากตัวนี้นะครับก็ใช้เกียร์ค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับเป็นสายพลังเนาะ ก็มีคนถามมาหลายคนมากว่าระหว่างกอบลินสเลเยอร์กับโคนี่เด็กปฐมเนี่ยปั้นตัวไหนดีคือผมต้องบอกไว้อย่างนี้นะคือแบบว่ามันอยู่กับทีมครับมันอยู่กับทีมถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยมี damage ธาตุน้ำหนักๆแล้วเนี่ยเราปั้นโคนี่เด็กปฐมได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามี damage ธาตุน้ำที่บอกว่าไม่เพียงพอแบบเช่นมีแค่บอสจระเข้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ปั้นกอบลินปลาก็ได้ครับอะไรประมาณนี้แต่ผมมองว่าปั้นโคนี่เด็กปฐมก็ได้นะเพราะว่าคือปั้นโคนี่เด็กปฐมดีกว่าครับเพราะว่ามันใช้แร่น้อยกว่ากอบลินสเลเยอร์เนาะมันจะได้ไม่ต้องแบกแร่นะครับประมาณนี้ บราวเตอร์หุยก็เป็น ตัวแท้งสำหรับมือใหม่ได้นะครับก็ใช้ค้อนรองเท้ากระเป๋านะ ฮิเมะนะครับเป็นตัวบ๊อบตะนะครับผมก็ใช้อยู่ใน ID ปั้นของผมนะครับก็ใช้เป็นเกียร์ไม้กวาดรองเท้ากระเป๋านะครับบราในชุดน้ำแข็งเนี่ยย่อยนะครับผมชาวฮีโร่ก็ย่อยนะครับฮันเนี่ยใช้เป็นธนูโล่เข็มขัดหลบ skill นะครับผมสำหรับสไตล์ผมนะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมาบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะปั้นตัวไหนดีบางคนไม่รู้ว่าในตู้กาชา 7.5 ปีเนี่ยมันมีตัวไหนที่ใช้ได้ตัวไหนที่ใช้ไม่ค่อยดีแล้วก็ตัวไหนควรย่อยอะไรประมาณนี้ครับผมก็ จะมาบอกแล้วกันผมก็บอกทุกคลิปนะเวลาที่ผมเปิดกาชา 7.5 ปีเนี่ยผมก็บอกทุกคลิปนะครับผมบราวน์มัธยมปลายเนี่ยเป็นผมย่อยนะมันใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับผมฮิเมะโอ้โหฮิเมะร่างอันต้าเลยตัวนี้ผมได้ซ้ำอีกแล้วนะครับก็ไม่กวาดแล้วก็กับกระเป๋าเนี่ยแหละครับโอ้โหบ่นเยอะจนได้แดนกรรมการแจกใบแดงเลยนะครับตัวนี้เป็นผมย่อยนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะมีความสามารถตัวหนืดก็เหอะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้นะครับถ้าเกิดว่าใครรอได้ก็รอไปก่อนก็ได้ครับ <laughs> บราวน์นักตามโมจิตัวนี้ย่อยนะครับสำหรับผมเจมส์รู้สึกติดปีกก็ย่อยนะโอ้โหเอ็ดเวิร์ดไม่มาเลยเนี่ยอันนี้ก็ย่อยนะครับผม เรียบร้อยครับผมรอบที่2เอ็ดเวิร์ดอ่ะเราต้องเลื่อนไปที่เอ็ดเวิร์ดครับคือผมยังไม่เคยเปิดได้เอ็ดเวิร์ดนะ ผมยังไม่เคยเปิดได้เอ็ดเวิร์ดนะดิวเลอร์นางฟ้า พวกดิวเลอร์นางฟ้าพวกซันลี่ช็อตกันบราวไฟบอสจระเข้มูนดุริยางเนี่ยซันลี่ดาวิชีเนี่ยผมเปิดได้หมดแล้วนะครับผม อ่ะ <laughs> คือแบบผมยังไม่ได้เปิดได้เอ็ดเวิร์ดตัวบินเลยนะครับเอ็ดเวิร์ดกรอบจากกลนะครับอันนี้ก็ใช้ในสถิติหลักระดับยากได้นะครับผมใช้เป็นไม้ทางกิจยศรองเท้ากระเป๋านะครับ อันนี้ก็ย่อยนะครับสเลเล่หิมะเก็บไว้ก่อนก็ได้เป็น damage ธาตุไฟพลางๆนะครับผมใช้เป็นเกียร์ธนูโล่เข็มขัดหลบ skill นะครับผม หมูนารุโพก้าเป็นตัวกันบินได้นะครับผมก็ใช้เป็นเกียร์ปืนรองเท้ากระเป๋าหรือว่าจะเป็น ปืนโล่กระเป๋าก็ได้หรืออาจจะเป็นแหวนก็ได้นะครับผม อันนี้เอาไว้ใช้ raid guild ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันใช้ได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขาเน้น buff สะท้อนบอสดีกว่านะครับ เป็นผมย่อยนะแต่นี้นี่คือเอาว่าเก็บทีม P100 ได้ครับมันมีตัว6ดาวในด่านที่เท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้ละด่านที่100 100กว่าหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะครับผมก็ไปดูได้ในสื่อหลักเก็บ P100 ได้แต่ว่าตัวมันเยอะตัวมันจับยากมากครับ เรียบร้อยครับผมรอบนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม มา ผ่านไป3รอบแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้นะครับ เอ็ดเวิร์ดกรอดจากก้นขอหน่อยคือผมได้หมดทุกตัวเลยนะคือซันลี่ช็อตการมูนุริยางบอสจระเข้นะครับผมบาวไฟ ดาวินชีนะครับเนี่ยผมได้หมดแล้วนะครับเนี่ยผมได้หมดแล้วนะในดีนี้นะครับผมโคนี่ดันโงย่อยนะครับเจมส์แวมไพร์เนี่ยเอาไว้ใช้เป็น damage ธาตุไม้กับตัวแทงได้นะครับก็ มันไม่เชิงว่าตัวแทงหรอกมันยืนไกลอยู่นะครับก็มันเป็น damage ธาตุไม้แล้วก็ buff ให้เพื่อนได้นะครับใช้ค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับตัวนี้ย่อยนะครับแต่ก่อนคือโหดมาก ตัวนี้นะครับใช้ปืนรองเท้ากระเป๋าเนาะก็บอกไปแล้วนะครับโททีให้โชคหรือเปล่านี่ก็ย่อยนะครับผมเอ้ยโอ้โห มันให้โชคจริงๆ คือมันให้โชคจริงๆครับสลิทาวิชี่อ่ะผมเปิดได้ยากมากนะ แต่มันไม่ได้ ID ที่ผมได้แล้วไง คือมันไม่ได้ใน ID มันไม่ได้ใน ID เกลือของผมครับ คือผมขาดนะครับ โอ้โห โทเฮ้ย คือผมมองว่าโททีเนี่ยเป็นตัวสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของผมนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ คือพอเวลาผมเปิดได้โททีเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันมักจะเอาตัวดีๆให้ผมนะ แต่เราต้องเปิดบ่อยๆนะ เปิดแบบรวดเดียวเลยอ่ะ มันถึงจะแบบให้ตัวดีๆมานะครับ โททีมันเหมือนเป็นตัวนำโชคของผมอ่ะ เต่านะครับ จะมองมันเป็นเต่าก็ได้นะครับผม เต่าเป็นตัวนำโชคนะครับผม อายุหลายร้อยปี โอ้โห โคนี่โกแชมเปญหลายพันปีสิโคนี่โกแชมเปญก็ใช้สลับมือใหม่ได้ครับ ใช้ธนูรองเท้าเข็มขัดหลบ skill นะ สลับผมนะครับ สไตล์ผมนุ่มมัดเมาบราวตัวนี้ออกแบบสะเท่ครับ แต่ว่าแร่ใช้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าแร่มันใช้ไม่ค่อยเยอะก็ดีหรอกนะครับผมเอาไว้ใช้แท้งได้พังๆนะครับ ใช่อันนี้ย่อยนะครับผมคิงครับเอ็ดเวิร์ดตัวนี้ใช้ได้นะมือใหม่ใช้เป็นธนูโล่เอ้ยธนูรองเท้าเข็มขัดหลบ skill นะครับผม ฟิชชูอาตัวนี้ใช้ buff stun damage ได้นะครับผมใน guild raid นะ ใช้เป็นค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับมูซานเชสใช้เป็นธนูโล่เข็มขัดหลบ skill นะครับหรือว่าจะเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะโอ้โหตัวนี้ <coughs> โรยนาพูดต้นไม้ตัวนี้เป็นค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับผมต้องขอไปด้วยที่เสียงผมแหบนะครับ <coughs> คือไม่รู้เป็นไรคือผมแบบว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไงแล้วมันก็แบบว่าเสียงมันก็เลยปรับไม่ทันนะครับผมเวลาผมพูดเยอะๆเนี่ยเสียงมันจะแหบนะครับผม โอเค5รอบก็ยังไม่ได้เอ็ดเวิร์ดกรอดจากกลนะ เอาง่ายๆนะคุณผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันว่า GM เขาไปโกรธใครมานะครับแบบว่าแจกตัวกาชา 7.5 ปีเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ไปโกรธพวกโปรมั่งนะครับผมฮีเมโอ้โหผมได้3ตัวแล้วคือคลิปนี้ผมได้3ตัวแล้วเนี่ยก็ใช้ไม่ก่อนรองเท้ากระเป๋าโอ้โหโคนี่มันของผมได้2ตัวตอนนี้ก็คอนรองเท้ากระเป๋านะครับเจมส์รู้สึกผมได้ตัวที่2แล้ว โคนี่ทะเลสองประกายตัวนี้ย่อยทีนะครับแต่ก่อนเนี่ยในตำนานก็ใช้นะตอนที่มันมาใหม่ๆนะครับคือแบบเป็นมันปวดมากอ่ะอันเชิญของมันนะครับ บาโตคัสึก็เป็นตัว buff พื้นที่ได้นะครับผมใช้คอนรองเท้ากระเป๋าเนาะ มูลอสวิสาสุดเฮ้ยศักดิ์สิทธิ์ ก็แต่ก่อนก็พอตัวที่มันตัวเนี้ยถ้ามันมาใหม่อ่ะคือแบบโหดมากครับตัวแทงที่ดีมากๆ แต่ก่อนนะครับผม <laughs> แต่ก่อนเนี่ยผมมองว่าคือผมอยากได้ตัวนี้มากแต่ก่อนนะครับคือมันเท่มากอ่ะแต่ก่อนนะคือมันเท่มากคือในสายตาผมมันเท่มากครับ ผมอยากได้มากในตอนนั้นแต่ผมก็ไม่ได้คือมันเปิดยากอ่ะแต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะครับคือแบบโอ้โห my god คือตอนนั้นผมแบบชอบมากนะครับผมมูนอัศวินตัวนี้นะครับผมโอ้โหบราวเตลหวยตัวนี้ก็ใช้คอนกระเป๋านะ โอ้โหผมได้อีกแล้วตอนนี้นะครับผมก็ใช้เป็นไม่กระทางกิจวัตรรองเท้ากระเป๋าซอสลัดก็ย่อยก็ได้ครับผมหรือว่าจะเก็บเป็นตัวแทงก็ได้หรือว่าจะเอาเป็น damage ธาตุไม้ก็ได้พังๆนะครับใช้เป็นธนูโล่เข็มขัดหลบ skill หรือว่าจะเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะ โอ้โห ตัวนี้ตัวถอดแบบมาจากบราวชุดดำนะครับผมก็ย่อยนะครับทีเล็กซันลี่ก็เอาเป็นตัวเก็บ P100 ได้ครับผม ชาวฮีโร่ก็ย่อยทิ้งนะครับ เรียบร้อยครับผม รอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่ 7 นะ โอเค เปิดไปเรื่อยๆครับผมคุณผู้ชม ยาวๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม 100 ใบ 10 ครั้ง บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เอ็ดเวิร์ดกรอจากกลผมก็คงต้องสุ่มอีกแหละนะครับผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นตัวแจกฟรีตัวแจกฟรี บราน้ำปลาน้ำถึงแม้ว่าจะมีอมตะแต่ก็ใช้ได้เยอะแล้วก็มันเก่าแล้วนะครับ ย่อย เซรีเล่นชามอยตัวนี้เก็บไว้นะครับผม โอ้โห ตัวที่ 3 คุณผู้ชมผมจะทำ P100 โคนี่เดี๋ยวผมดูไหมเนี่ย <laughs> คือแบบได้เยอะมากสเกลเอ็ดเวิร์ดอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับวิชูก็บอกไปแล้วนะ มูลผู้สมภาพปิดตาตอนนี้ย่อยนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ผมได้ตัวซ้ำเยอะมากคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะ คือแบบผมเป็นแบบเป็นคนที่ไม่ใช่สิ เหมือน GM รู้ว่าเราได้ตัวนี้แล้วเขาก็จะเอามาให้ครับผมเหมือน GM แกล้งนะครับ <laughs> ชาวฮีโร่โอ้โหตัวซ้ำอีกแล้วนะครับ โคนี่ตัวนี้ก็ได้อีกแล้วนะครับ โคนี่ดังโงะก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ก็เป็นไม่กวาดรองเท้ากระเป๋าเนาะ ซารีดูเลอร์โอ้โหทำไมไม่เอาเอ็ดเวิร์ดกรอจากกลให้เนี่ย ก็ใช้เป็นแม่ทางกิตยศรองเท้านาฬิกานะครับผม เอ้ยไม่ใช่หรือเป็นกระเป๋าดีกว่า เพราะว่ามันตีไม่ค่อยเข้านะครับ หรือว่าจะใช้เป็นนาฬิกาก็ได้เอาไว้ตีใน guild raid นะครับผม guild raid นะ เอ้ยไม่ใช่ guild war guild war นะครับผมลืมโอ้โหบ่นเยอะได้แดนอีกแล้วนะครับซีแคปอีกแล้ว โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมมารอบสุดท้ายอ่ะลองคืออยากได้มากอ่ะถ้าเกิดว่าได้เดี๋ยวผมปั้นนะถ้าเกิดว่าได้เอ็ดเวิร์ดกระจักรเดี๋ยวผมจะปั้นแม็กผมพูดคำไหนคำนั้นครับ ผมจะต้องปั้นให้ได้นะครับ เพราะว่าผมมีกบครบ 20 ตัวแล้วนะครับผมถ้ามันมานะ เดี๋ยวผมจะปั้นเลยปั้นแม็กอันตราแม็กโอ้โห อันนี้ไม่เข้าธีมนะครับผมครบรอบ 3 ปี ใช้เป็นโอ้โห เมื่อกี้ใช้เป็นคอลลาทกระเป๋านะครับซาลินาวิชิอีกแล้วตัวที่ 2ทำไมไม่เอามาในดีเกลือผมวะเนี่ยโอ้โห ใช้เป็นไม้กวาดรองเท้ากระเป๋านะครับ หรือว่าจะเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้บรามอเตอร์โบ๊ทตัว P100 ได้ครับ แต่ว่าในด่านที่ 330 กว่าๆเนี่ยมันเอาออกแล้วนะครับ ก็เก็บยาก หรือว่ามันยังไม่เอาออกวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ดูบราวเนชั่นแข่งก็ย่อยครับผมทีเล็กซันนี่โอ้โห P100 นะครับตัวนี้แดนโอ้โหผมได้อีกแล้ว โอ้มันได้ซารีเดวิชี่2ตัว คือแบบว่า โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผม โอ้โห เดวิชี่ผมได้กี่ตัวแล้ววะ ขอดูหน่อยเถอะนะครับ อ่ะ ดาวิชีได้3ตัวแล้ว <laughs> ได้3ตัวนะคุณผู้ชมได้3ตัวแล้วก็โคนี่เด็กประถมผมล่ะโคนี่เด็กประถมผมได้กี่ตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมได้เยอะมาก <laughs> 1 2 3 4 5 6ผมได้7ตัวแล้ว <laughs> ผมได้โคนี่เด็กประถม7ตัวคุณผู้ชม <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนซาโยนาระบ๊ายบายครับผม